โอเคครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับ BlackPerCher ก็อยู่ในเกมอ่าสิบสองหางออนไลน์นะครับผมก็วันนี้จะมาสอนวิธีเล่นหมาพุ่งนะครับ ทั้งสำหรับคนที่เซตถึงและเซตไม่ถึงนะครับเซตโหดหรือเซตไม่โหดนั่นแหละก็จะสอนทั้งการอัพสกิลทั้ง status นะครับผมก็จะช่วยสอนไว้ มันจะมีอ่าเขาเรียกว่าอะไรจะมีวิธีคิดอยู่นะครับหลายๆแบบสำหรับคนที่เซตไม่ถึงเนาะก็โอเคดูกันกว่าก็อันดับแรกก็สาย Blade Master เนาะก็จะเป็นตามปกติเลยคืออัพทั้งหมดนะครับ ก็มี Blade Fang Feral Instinct ก็ขั้นสี่ไปเลย Provoke สำคัญมาก แล้วก็ Art Cancel Counter Strike แล้วก็พุ่ง Blade Song อะไรพวกนี้เราคือสาย Blade Master เราจะอัพคือปกติเลยให้ได้ ยี่สิบแปด point เนาะจะได้มี point ไปเหลือสำหรับสกิลของ Paladin แล้วก็ Basic นะ โอเค ต่อมาเรามาดูในช่องของ Basic กันเลยดีกว่าเนาะสำหรับ Basic นะครับผมผมแนะนำให้อัพฟันธรรมดา สาม ก่อน แล้วก็สกิลนี้จะเป็นเพิ่มระยะเวลาของสถานะทางบวกขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ขั้นหนึ่งเนาะ อันนี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อัพไปเลย สอง ขั้น ส่วน Double Art อัพไปขั้น สอง ก่อน แล้วก็ Stat Plus เอาไปขั้น สอง ก่อนเนาะ อัพประมาณนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ต่อมาสาย Paladin ให้อัพไปที่เอ่ออะไรนะ Base Spirit ขั้น สี่ ไปก่อน แล้วก็มา Weapon Plus ขั้น สามเอ่อ Armor Plus ขั้น หนึ่ง เนาะ อัพแบบนี้ไว้ก่อนนะครับ ก็จะเหลือไว้ประมาณ สี่ point นะครับสำหรับคนที่เซตไม่ถึงจริงๆนะ อันนี้สำหรับผมผมก็เซตประมาณนี้ครับดาบบวกสิบแปด ชุดบวก ยี่สิบสาม หมวกบวก สิบเก้า เนาะ ก็ เอช พี อยู่ที่ ห้าสิบเก้า โอเคสำหรับคนที่เซตไม่ถึงทำยังไงให้ เอช พี ถึง หกสิบ ตอนนี้เราเหลืออยู่ สี่ point เนาะ คือเอ่อเรามาดูที่ค่าทอของเราก่อนนะ ค่าทอของเราอ่าอย่างของผมตอนนี้คือ สองร้อยสี่สิบเก้า นะ สองร้อยสี่สิบเก้า คือ เอช พี เราจะ หกสิบ ได้ก็คืออยู่ที่ สองร้อยหกสิบ ไม่ใช่ สองร้อยห้าสิบ นะครับผม ก็อยู่ที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ เรา ถ้าทอเราอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ เอส พี เราจะขึ้นอยู่ที่ หกสิบ นะครับ ถามวิธีคิดค่าทอ คิดยังไงทำไมถึงต้อง สองร้อยห้าสิบ คือเราเอาค่าทอของเราทั้งหมดนะครับ ทั้งหมดนะ ทั้งสีดำแล้วก็ที่บวกข้างหลังนะ เอามาบวกกันก่อนนะครับผม แล้วก็เอาหารห้า หารด้วยห้าแล้วบวกด้วยสิบ นะครับผม นั่นคือค่า เอส พี ของเราที่เราจะได้ออกมา ก็ของผมตอนนี้คือขาดไปหนึ่ง point ก็มันไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้ว แต่สำหรับคนที่เซตไม่ถึงจริงๆ ผมจะมีวิธีอัพสกิลมาบอกเนาะว่าควรอัพยังไง สำหรับคนที่เซตถึงก็อัพสาย basic สี่สกิลนี้ไปเลยก็ได้เนาะ แล้วก็เดี๋ยวสาย C ตอน แปดสิบห้า ค่อยอัพอีกทีนึง แปดห้าเก้าสิบ นะ สำหรับคนที่เซตไม่ถึงผมจะมาบอกว่าเขาเรียกอะไร มาคิดค่าทอแล้วกันเนาะ ก็ของคิดยังไงคือเอ่อเราจะมาอัพ มาดูที่ Armor Plus ขั้นสองกับ เอ่อ Weapon Plus ขั้นสี่เนาะ ถามว่าดูยังไงก็ให้คิดยังไงก็นี่ครับ คือเราเอาค่าทอของเราเนี่ยจากดาบเนาะ ตอนนี้ดาบของผมมันก็บวกอยู่ที่ ยี่สิบหก เนาะ ถ้าทอค่าทอทั้งหมดเนาะ ให้เราเอาค่าทอของเรานะครับ ลองมาคิดอยู่คำนวณที่ว่าขั้นสี่ เอ่อ Weapon Plus ขั้นสามกับขั้นสี่เนาะ ขั้นสี่มันจะให้เอา มันจะบวก เอ่อ ขึ้นมาอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอ่อ ดาบของเราเนาะ status ดาบของเราจะบวกขึ้นอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถามคิดไงคือให้เอาค่าทองเราเนี่ย ถ้าเกิดคนที่คนที่เน้นทอเนี่ย ให้เอาค่าทองของเราเนี่ยคือเอามาบวกกันทั้งหมดก่อน แล้วก็เอามาคูณกับ ศูนย์จุดสี่ ก็คือ Weapon Plus ขั้นสี่เนาะ มันจะได้ออกมาเป็นค่าของทอที่จะบวกขึ้นนะ ตอนนี้ของเราอยู่ขั้นสามก็ถ้าของใครขั้นสามให้เอาคูณกับ ศูนย์จุดสาม ให้เอามาลบกัน เราจะดูว่าทอเราสามารถบวกเพิ่มขึ้นอีกเท่าไหร่ แล้วก็เหมือนกันครับ Armor Plus ขั้นสองกับขั้นหนึ่ง ให้คิดเหมือนกันเลย คือเอาค่าทอในชุดเนี่ยของผมมัน สามสิบเอ็ด เนาะ ก็เอามาคิดเหมือนกัน คือคิดของขั้นสอง ขั้นสองมันบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขั้นหนึ่งบวก สิบเปอร์เซ็นต์ ให้ขั้นสองให้คูณ ศูนย์จุดสอง ค่าทอคูณ ศูนย์จุดสอง มันจะได้เป็นค่าทอที่บวกเพิ่มตอนนั้น แล้วก็เอามาลบกับขั้นหนึ่ง นั่นคือ ค่าทอของคนที่จะเพิ่มขึ้นมา ก็ อย่างของผมเลยเนี่ยคือ ขั้น อ่าขั้นสี่เนาะขั้นสี่ของผมมันจะบวกขึ้นมาเป็นอีกสิบ ทอจะบวกเพิ่มอีกสิบขั้นสามจะบวกเจ็ดก็เอามาลบกันจะได้อยู่ประมาณ สาม ค่าทอเพิ่มมาอีกสาม ส่วน อ่า Armor Plus ขั้นสองของผมมันจะบวกอยู่ที่หกขั้นหนึ่งจะ สามลบออกมาก็คือสามก็ถ้าเกิดอัพ Armor Plus ขั้นสองแล้วก็ Weapon Plus ขั้นสองอ่าขั้นสี่นะ อารมณ์กันคือทอเราจะบวก ทอค่าทอเราจะบวกขึ้นมาอีกหก โอเคเนาะก็ถ้าเกิดว่าของใครสองอันนี้ อัพสองอันนี้แล้วยังไม่ถึง ให้เรามาดูที่ สาย basic สาย basic สาย basic คือมี Stat Plus ขั้นสามและ Stat Plus ขั้นสี่ Stat สามกับสี่ถ้าเกิดเราเอามันจะเหลืออีกสอง point ให้เรามาอัพ Stat Plus ขั้นสองแล้วไอ้ขั้นสามกับขั้นสี่ เนาะถ้าเกิดว่า อ่า เอช พี เราอยู่ขาดอีกแค่ เอ่อเนี่ย เอช พี เอ่อค่าทองเราขาดอยู่แค่ สองหรือสามเนาะให้เราจากหลังจากอัพที่ Armor Plus และ Weapon Plus เนาะถ้าขาดเหลือสอง สามให้มาอัพ Stat Plus ก็ได้ นะ ถ้าเกิดแล้วก็ถ้าเกิดอัพ Stat Plus เพิ่มมันจะ เอส พี หกสิบพอดีเนาะถ้าสำหรับคนขาดสองหรือสาม แต่สำหรับคนที่ลองอัพ Weapon Plus แล้วก็ Armor Plus แล้ว เอช พี ยังขาด ค่าทองยังขาดอยู่เยอะประมาณสิบ สิบถึงสิบห้าเนาะ ก็ ตั้งแต่สิบขึ้นไปอะประมาณ ถึงยี่สิบห้านะครับผมก็
ดีค่ะ
เออ มาอย่างนี้ ถ้าขาดอีกยี่สิบห้าเนาะก็ ไม่เกินยี่สิบห้านะให้ผมจะแนะนำให้อัพ Double Art Double Art สายอ่า Double Art ขั้นสี่นะแล้วก็จะไปอัพ Double Art สาย C เพื่อให้เวลากดใช้สกิลอย่างสกิล Brave Spirit Brave Spirit กับกับเปิดเจาะ เนาะหรือไม่ก็พุ่งอันเนี้ย มันจะทำมันจะเป็นการใช้สกิลแบบไม่เสีย เอช พี แล้วก็ถ้าเกิดติด Double Art สกิล สกิล Double Art ถ้าเกิดมันติดเนาะก็จะทำให้ เอช พี เราเด้งขึ้นมาอีกห้า ทำให้เรา เอช พี ขึ้นถึงหกสิบได้ สำหรับคนที่ ลองอัพมาแล้วคือขาดอีกไม่เกินยี่สิบห้านะ คือเต็มเต็มที่ได้อยู่ประมาณที่ยี่สิบห้าก็คือ เอช พี เราจะอยู่ที่ห้าสิบห้า พอดีนะ ก็สำหรับของผมเนี่ยคือ ตอนเนี้ย เอช พี ผม ห้าสิบเก้า ก็ ค่าทองของผมเนี่ยมันขาดอยู่แค่ แค่หนึ่ง เพราะฉะนั้นคือผมเลยต้องอผมสามารถอัพแบบนี้ได้เนาะ อัพ Double Art ขั้นสี่แล้วก็ Stack Stack Plus ขั้นสี่ ถามว่าทำไมผมถึงอัพอย่างนี้ก็ คือผม เลเวลที่ แปดสิบ ผมจะอัพพุ่งขั้นพุ่งสาย C เนาะสกิลพุ่งสาย C ส่วนที่ เก้าสิบ เก้าสิบ ผมจะอัพ ออ Stack Plus สาย C ที่บวก อสิบเนาะมันจะ บวก เอช พี ของเราขึ้นมาอีกสอง status ทุกอย่างของเราจะขึ้นมาอีกสิบอ่ะก็ เอช พี เราจะเด้งขึ้นมาอีกสองเนี่ย คือถ้าเกิดแบบนี้เราจะ เล่นง่ายกว่า มันสำหรับผมว่ามันคุ้มกว่าเนาะสำหรับการอัพสกิลแล้วก็ status แบบนี้นะส่วนสาย C ก็เสีย ลดการเสีย เอช พี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บัตรแฟง การูสปิริตนี่ สองสกิลนี้จะจำเป็นมากนะ แล้วก็ Art Breaker ใครจะอัพก็ได้หรือไม่อัพก็ได้นะครับแล้วก็ ลดสถานะทางลบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สองสกิลเนี้ยใครจะอัพก็ได้ไม่อัพก็ได้อัพสกิลใดสกิลหนึ่งอ่ะ นี่ก็เพิ่มผลสถานะของ Final Strike Final Strike กับเอ่อ Provoke ขึ้นอีก หกสิบ เฮด สามวิ อันนี้สำหรับ ใครที่อยากจะอัพก็อัพได้นะแต่ของผมเอาเป็น Art Breaker ดีกว่าแล้วก็มาอัพเป็น Double Art สาย C เนาะ ส่วนอีกหนึ่งสกิลหนึ่ง point ของผมจะอัพเป็นอันนี้ เพิ่ม Provoke ขึ้นสามวิแล้วก็ เพิ่มขึ้นอีก หกสิบหน่วยอ่าหกสิบเฮดเนาะหกสิบหน่วย โอเคเล่นพันกันหมดละ ก็ ถามว่าทำไมผมถึงมาอัพ Double Art อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ทำไม ผมถึงมาอัพ Art Breaker สาย C เพราะว่า นี่เลยตามคลิป
มันมันก็เตอร์ได้เอ้ย
เฮ้ยโอ้เขาเหลือเจ็ด
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่มีอาร์ตเบรกเหรอ
ไม่มีพี่ไม่ได้อัพ
ไม่ไม่มี
พี่เดียวพี่อย่าไปยอม
เดียว เดียวเดียว พี่ยังมี
เอาเลย
ยังมีโควต้า
แต่พี่ไม่พอ
ไม่พอเอพีไม่พอ
ไม่ได้ทีนี้
อะไรโป๊กหมด เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
เพิ่งสวน
เชี่ย
โอเค ก็ ผมก็ จะมาอัพสกิลนี้เนาะเพื่อ ทำให้ provoke ตัวเองของของตัวเองเนี่ยตอน พี พี เนี่ยนานขึ้น ก็ตามนี้เลย ก็เนี่ย เนี่ยครับผมก็ทำออกมาแล้วก็จะได้ประมาณนี้เนาะของผม สำหรับคนที่ว่า เอ้ยพี่ผมรี status แล้ว อ้าวทำไม status ของผมมันยังเป็นอย่างนู้นจะเป็นอย่างนี้ เอช พี ไม่เด้ง คือให้เราถอดชุดอย่างนี้ก่อนนะ แล้วก็ใส่ใหม่ เป็นการรี เป็นการรี เอช พี ให้เนาะ สำหรับคนก็ก่อนหน้านี้ผมอัพเป็นสกิลแบบนี้เนาะ สาย Paladin ผมอัพขั้น Weapon Plus ขั้นสี่ แล้วก็ Armor Plus ขั้นขั้นสอง แล้วก็มาลงที่ Stat Plus ขั้นสาม แล้วก็ Stat Plus ขั้นสี่ คือวิธีการอัพแบบนี้จะทำให้ เอช พี เราเด้งแบบบวกทอเยอะมาก เยอะกว่าตอนนี้เนาะ ก็ก่อนที่ผมจะมาในมารีให้เนี่ยคือ เอช พี ผมอยู่ที่ หกสิบเอ็ด ก็ของผมก็ไม่โหดมากอะ ยังเป็นแพนด้าแดงอยู่เลย บวก All Stack สาม มันก็ได้ประมาณนี้นะครับผมก็สำหรับใครที่มีแนวทางการอัพสกิลที่ดีกว่าผมก็เข้ามาคอมเมนต์ได้ มาแชร์ความรู้กันได้เนาะ โอเค ต่อ แล้วก็เดี๋ยวผมจะไป พี วี พี ให้ดูสำหรับสายนี้เลยหมาพุ่งนะครับผม
I be that young rapping dude, might just trap with you. Coming with the thunder, baby, might just clap your crew. I roll out in the morning light, whip that Harley bike, all black, I'm the party type, and it's on tonight. I just stepped in no weapons, but my outfit might take your soul. See my presence impressive, got strippers slipping off of poles. I just whip, then I swerve and wish you would. I'm Timmy Turner, turned her to a carnivore. Now she treat me like a burger. I don't know their names, but they all wanna ride. All this energy around me, I feel so alive. This must be the vibes, this must be the vibes, this must be the vibes, cause I feel so alive. I don't know their names, but they all wanna ride. All this energy around me, I feel so alive.
This must be the vibes. This must be the vibes. This must be the vibes, cause I feel so alive. I got a fresh cut in the denims, all these sexy jeans in my section. And if a nigga wanna run up, boy get done up by the confessor. Damn, slide into your D Ms in the P M and the A M. Then I slide into your feelings when you see just what I'm saying. I ain't never tryna front, I'ma show you girl what's up. You can show me what it's love, then we ride off in the sun. Damn, this must be your movie, cause we directing the fun and producing weekend music, but the credits never come. Now, I don't know their names, but they all wanna ride. All this energy around me, I feel so alive. This must be the vibes, this must be the vibes, this must be the vibes, cause I feel so alive. I don't know their names, but they all wanna ride. All this energy around me, I feel so alive. This must be the vibes, this must be the vibes, this must be the vibes, cause I feel so alive. Speakers popping like soda, make them turn up and over. I'm the slickest in here, that's why she kissing the cobra. And I feel so alive, all these girls going wild, and it's all in my jungle, I see they all feel the vibe. So bring your girl. You can bring your girl. This way, please. Only bring your girl. It's a daycare, I swear to gosh. You can bring your girl.